สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับเจอกันในเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่หกนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับผมแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับผมเนาะเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเนาะมาตัวเน้นตัวเจาะจนได้นะครับเมื่อวานนี้ ลาวสตาร์ผมให้เก้ากับห้านะครับผลที่ออกศูนย์ แปด ห้ากับศูนย์ หก นะครับพี่ๆของเราก็ใครวิ่งรุ่นที่ห้านะครับเข้าไปที่แปด ห้า ห้า แปดในตัวเน้นตัวเจาะนะครับเนาะส่วน ศูนย์ หก ในเสียดายเนาะผมเน้นเก้าศูนย์เนาะไม่รู้ว่ามีท่านใดได้ ได้กลับหัวหรือเปล่านะครับเนาะนะครับในตัวเน้นของเรานะครับเสียดาย น่าน่าจะมาเก้าศูนย์นะครับ ก็ ใครรุ่นที่ห้านะครับเข้าไปที่แปดห้านะครับ ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับผมให้สี่กับแปดนะครับรุ่นสี่ ส่วนลาวสตาร์ vip เนาะนะครับผมผมให้สี่กับแปดนะครับพี่ๆผลที่ออกสี่ เจ็ด แปดกับสาม เจ็ด นะครับผมในรอบนี้เสียดายที่สี่เนี่ยเขาไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่ๆอืมนะครับแล้วผมไม่มีเจ็ดนะครับเนาะถ้ามีเจ็ดนี่อาจจะมีลุ้นสี่ เจ็ด แปดนะครับ ก็สี่ไปอยู่ข้างหน้านะครับไม่มาเนาะแต่ว่าใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เจ็ด แปดนะครับเสียดายที่ตัวเจาะไม่มานะครับเนาะก็มาเป็นเพียงเลข เลขเด่นนะครับในรอบ vip นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเนาะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับ ลาวสตาร์นะครับผมให้เด่นไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ สายรูด ให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ ห้านะครับผม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สามตัวนะครับสี่ ศูนย์ แปดนะครับผม ตัวเน้นศูนย์ แปด ศูนย์ ห้านะครับแล้วก็สี่ แปดนะครับพี่ๆอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับส่วนลาวสตาร์ vip ผมให้เด่นไปที่เลขสามแล้วก็เลขเจ็ด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสาม สาม สี่ สาม สี่นะครับพี่พี่สาม หก สาม แปด เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดหก สามตัวนะครับเจ็ด สามแปด นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสลับหวยลาวสตาร์เนาะแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆแนวทางที่ให้ไปก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้กับสวัสดีครับ